สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการใช้งานเซ็นเซอร์ตัวใหม่นั่นเองนะคะ ก็คือ
เซนเซอร์วัดความดันบรรยากาศนี่เลยค่ะ
ก็เซ็นเซอร์ของเรานะคะ มีช่วงการวัดที่มีความแม่นยำสูงนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ระยะยาว และเจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้มีช่วงการวัดเท่าไหร่คะ
สิบถึงหนึ่งพันสองร้อย mbar ค่ะ
และเราใช้ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะคะ ในการสื่อสารเจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ โดยใช้โปรโตคอล
MODBUS RTU ค่ะ
แล้วข้อดีมันเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าสามารถสื่อสารได้หลายจุดแล้วก็สามารถสื่อสารได้ในระยะไกลค่ะ
มันดีมากๆเลยนะคะ โดยในขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อสายไฟเจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้เลย ต่อมานะคะก็จะเป็นวิธีการต่อสายไฟนะคะ หลังจากที่เราแกะกล่องออกมานะคะ ก็จะเห็นปลายสายไฟนะคะ มีทั้งหมด สี่ เส้นด้วยกันนะคะ ต่ออะไรยังไงเราก็จะไปอธิบายมา ฟังกันเลยละกันนะคะ ก็เราจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่ง power supply นี้นะคะ เราก็จะมีสายสีดำกับสีน้ำตาลนั่นเอง สีน้ำตาลนะคะ เราจะต่อที่ สิบสองถึงยี่สิบสี่ โวลต์ วี ดี ซี นะคะ แล้วก็สีดำนะคะ คือต่อเข้าที่กาวนั่นเองค่ะ และต่อมาอีกสองสายสุดท้ายนะคะ ก็คือสีน้ำเงินกับสีเหลือง ก็สองสายนี้ต่อเข้ากับ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะคะ สายสีเหลืองก็คือเป็น อาร์ เอส สี่แปดห้า บวกนะคะ สีน้ำเงินเป็น อาร์ เอส สี่แปดห้า ลบ หลังจากที่เราต่อสายไฟครบทั้งสี่เส้นแล้ว หลังจากนั้นก็เอา ยู เอส บี นะคะ เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วก็เปิด power supply เพื่อทำการ set up เจ้าเซ็นเซอร์ เพื่อให้นำไปใช้งานได้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนการตั้งค่าเซ็นเซอร์นะคะ เราจะทำการตั้งค่าเซ็นเซอร์อะไรบ้าง หนึ่ง ก็คือการเชื่อมต่อเซ็นเซอร์เข้ากับโปรแกรม Modbus Poll นะคะ สอง ก็คือวิธีการอ่านเซ็นเซอร์ สาม วิธีการตั้งค่า Address ของเซ็นเซอร์นั่นเองนะคะ และสุดท้ายก็คือการตั้งค่า Baud Rate นั่นเองนะคะ โดยทั้งหมดนี้นะคะ เราจะทำการใช้โปรแกรม Modbus Poll ในการ Set up Sensor ครั้งนี้นั่นเองนะคะ สำหรับเจ้า Sensor Atmosphere Pressure นี้นะคะ วิธีการ Set up Sensor สามารถดูคู่มือประกอบตามและทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ โอเค มาหนึ่งเลยนะคะ เรามาเริ่มจากการเชื่อมต่อเซนเซอร์เข้ากับโปรแกรม Modbus Pro กันดีกว่านะคะ ไปที่ Connection นะคะ เลือก Connect ในส่วน Connection Setup ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือก Connection ตรงนี้เป็น Serial Port นะคะ แล้วก็เลือก Serial Setting ตรงนี้นะคะ ให้ตรงกับ COM Port ของเราที่เชื่อมกับ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะคะ แล้วก็ Baud Rate นะคะ ค่า Default ก็คือ เก้าพันหกร้อย Data Bit นะคะ เลือกเป็น แปด แล้วก็ Mode Parity นะคะ เลือกเป็น Non Parity Stop Bit นะคะ เลือกเป็น หนึ่ง โหมดในการอ่านค่าก็คือ อาร์ ที ยู นั่นเอง หลังจากที่เราทำการใส่ค่าต่างๆให้ตรงกับค่า default ของเซนเซอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ทำการคลิกโอเคเลยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ตรงคำว่า not connect ตรงนี้ได้หายไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เซนเซอร์ได้ทำการเชื่อมต่อกับโปรแกรม Modbus Pro เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่มีการแสดงค่าใดขึ้นมาเลย จะเห็นได้ว่าถ้าดูตามคู่มือนะคะ Register Address ที่เอาไว้อ่านค่า Atmosphere Pressure นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ Register A และก็ Register B นะคะ ในฐาน สิบหก ถ้าเรานำค่า Register ทั้งสองนี้มาแปลงเป็นเลขฐาน สิบ นะคะ ก็จะอยู่ที่ Register สิบ กับ สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ก็ให้เราไปที่ Setup เลยค่ะ เลือก Read Write Definition นะคะ ตรง Address ตรงนี้นะคะ ให้เราใส่เลข สิบ นะคะ ก็คือการเริ่มอ่านที่ Register สิบ นะคะ ส่วน Quantity ตรงนี้นะคะ ก็ใส่ไป สอง นะคะ ก็คือการเริ่มต้นอ่านค่าตั้งแต่ สิบ ถึง สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ อ่านแค่ สอง ค่านะคะ หลังจากนั้นก็กดโอเค ก็จะเห็นได้ว่ามีเลขหนึ่งกับเลขติดลบอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็วิธีแก้ไขนะคะ ตามคู่มือก็คือง่ายๆเลยค่ะ ให้เรานะคะคลิกขวาตรงหมายเลขหนึ่งตรงนี้นะคะ เปลี่ยน format สำหรับการอ่านค่าเป็น long A B C D นั่นเองค่ะ ก็เนื่องจากว่านะคะ มันเป็นตัวแปรแบบ integer นะคะ ตัวแปรที่ใช้สำหรับการเก็บค่าตัวเลขเป็นจำนวนเต็มนะคะ โดยมีค่าระหว่างตั้งแต่ลบ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ถึง สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ค่านี้นะคะ ใช้เนื้อที่ในการเก็บถึง สอง ไบต์นะคะ เนื่องจากว่า e sensor atmosphere pressure ของเรานะคะ มีการอ่านค่าถึง สี่ ไบต์นั่นเองนะคะ เราจึงต้องใช้ถึง สอง register ในการอ่านค่านั่นเองค่ะ เมื่อเราได้ค่านี้มาแล้วนะคะ ก็คือเป็นค่าการอ่านเซนเซอร์ atmosphere pressure นี้ในหน่วยบาร์นั่นเองนะคะสำหรับการเปลี่ยนหน่วยให้เป็นมิลลิบาร์นะคะ ก็คือให้นำมาหารด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ก็จะได้หน่วยมิลลิบาร์ เราจะขอยกตัวอย่างวิธีการคำนวณค่าจากเซนเซอร์จากตารางข้างต้นนี้นะคะ เนื่องจากว่าในตารางนี้เราอ่านได้ค่าเท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งพันสามสิบหก นะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการเปลี่ยนหน่วยเป็นมิลลิบาร์ให้นำมาหารด้วย หนึ่งร้อย ก็จะได้ค่า atmosphere pressure เท่ากับ หนึ่งพันสิบจุดสามหก มิลลิบาร์นั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นวิธีการเชื่อมต่อเซ็นเซอร์ แล้วก็วิธีการอ่านค่าเซ็นเซอร์นะคะ ต่อมานะคะเป็นวิธีการตั้งค่า address ของเซนเซอร์นะคะ ก็คือให้เราไปที่ Setup นะคะ เลือก Read Write Definition ค่ะ เนื่องจากว่าใน Register สำหรับการเปลี่ยน Address ไอ ดี ของเซนเซอร์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย H นะคะ ก็ให้เราเปลี่ยนจากเลขฐาน สิบหก เป็นเลขฐาน สิบ ก็จะได้เป็น สองร้อยห้าสิบหก นั่นเองค่ะ แล้วเราก็ใส่ค่า quantity นี้ไปเป็นเลข สอง นะคะ ก็คือเราจะอ่าน สอง ค่าก็คือ สองร้อยห้าสิบหก ถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากนั้นก็คือคลิกโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่ๆก็ขึ้นเลขแบบเยอะมากขึ้นมา ให้เราเปลี่ยน format ตรงนี้ก่อนนะคะ ให้เป็น size นะคะ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยค่ะ ให้เปลี่ยนเป็น size นะคะ ก็จะได้เลข หนึ่ง และเลข สอง ตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่า register ที่ สองร้อยห้าสิบหก ตรงนี้นะคะ เป็นการอ่านค่า address เนาะ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นการอ่านค่า baud rate นั่นเองอ่ะเราก็จะรู้แล้วว่าค่าไหนคือการอ่านค่า address แล้วก็ baud rate ณ ตอนนี้นะคะ เซ็นเซอร์ของเรามี address อยู่ที่ หนึ่ง และอ่านค่า baud rate อยู่ที่ เก้าพันหก นั่นเองนะคะ โดยวิธีการเปลี่ยน address ทำยังไงนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ให้เราดับเบิลคลิกไปที่หมายเลขหนึ่งตรงนี้นะคะ มันก็จะแสดงไว้ single register ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนค่า value ตรงนี้ เป็น address ที่เราต้องการเปลี่ยนเลยค่ะ ทางเรานะคะจะขอทดสอบไปที่ address สอง นะคะ หลังจากนั้นกด send ค่ะ ก็จะแสดง time out error ขึ้นมาตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราลองทดสอบว่าเราได้ทำการเปลี่ยน address sensor จริงหรือไม่ ก็ไปที่ read write definition เหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยน slave ไอ ดี ตรงนี้เป็น สอง นะคะ หลังจากนั้นกดโอเค เซนเซอร์กลับมาอ่านค่าอีกครั้งนะคะ โดยตารางตรงนี้ก็จะบ่งบอกว่าตอนนี้เซนเซอร์ของเรานะคะอยู่ที่ address สอง นั่นเองค่ะ ก็เป็นการเปลี่ยน address sensor เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเนาะก็จะเป็นการเปลี่ยน baud rate ของเซนเซอร์นะคะ ก็ทำเช่นเดียวกับวิธีการเปลี่ยน address เลยค่ะ ก็ทำการดับเบิลคลิกตรงนี้เลยนะคะสำหรับ value การเปลี่ยน baud rate นะคะ เดี๋ยวจะแสดงตารางด้านข้างนะคะ ทางเรานะคะจะขอทดสอบอทดลองให้ทุกคนดูนะคะ เป็นขอเปลี่ยนเป็น สี่พันแปดร้อย bit per sec แล้วกันนะคะ ให้เราใส่ value ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นทำการกด send เมื่อในตารางมีค่าเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการปิดเปิด power supply อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อทำการ reset ค่า baud rate ค่ะ ก็จนกว่าจะขึ้น timeout error นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเมื่อขึ้น timeout error เรียบร้อยให้เราทำการเปิด power supply ค่ะ โอเค ตอนนี้มันก็ยังขึ้น timeout error อยู่นะคะ แต่ว่า power supply เราได้ทำการเปิดเรียบร้อยแล้ว วิธีการตรวจสอบว่า baud rate ของเราได้เปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะคะ ก็คือไปที่ connection ค่ะ ให้เราทำการ disconnect จากโปรแกรม Modbus Pro ก่อนนะคะ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อใหม่ที่ baud rate สี่พันแปดร้อย ที่เราได้ทำการทดลองเมื่อกี้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำการกดโอเคเลยค่ะ เซนเซอร์กลับมา Connect อีกครั้งนะคะ โดยไม่มี Error อะไรแสดงขึ้นมาด้านบนนี้เลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะก็เป็นการ Set up Sensor นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ Connect การอ่านค่า การเปลี่ยน Slave ไอ ดี การเปลี่ยน Baud Rate นะคะ วิธีทำทั้งหมดนี้ก็คือสามารถทำได้ไม่ยากเลยนะคะ หากท่านใดมีปัญหาหรือสงสัยในการตั้งค่าต่างๆของเซ็นเซอร์นะคะ สามารถก็สามารถเข้ามาทักสอบถามวิธีการแก้ปัญหาจากทางเราได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าหากท่านใดสนใจเซ็นเซอร์หรือสินค้าตัวอื่นๆ สามารถเข้าดูได้ที่เว็บไซต์ของเราด้านบนนี้เลยค่ะ
และสามารถติดต่อผ่านทางช่องทาง Facebook และ ไลน์ แอดก็มีนะคะ หรือสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์
ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ เรายินดีบริการทุกช่องทางค่ะ
ขอบคุณค่ะ